สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผม เป็นของคนบ้านโนนครับผมเนาะงวดนี้เพิ่นให้มาหน่อยคู่มาครับผมเลขวิ่งเพิ่นกับเขาบ่อยเด้อครับผม เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเพิ่นเคยจับคู่เขามาสองงวดติดต่อกันครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะครับ ก่อนอื่นครับก่อนอื่นมาดูของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีก่อนครับ เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องบ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะซึ่งผมลงคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่า เอฟ ซี ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับผมก็เลยบ่ก็เลยลงเด่นดำให้ เอฟ ซี ทางช่องอีกเทื่อนึงครับผมเนาะนี่ครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับบนอย่างเดียวครับ เด่น เก้า กับ เจ็ด นะครับ เด่น เก้า กับ เจ็ด ครับ จับคู่ครับ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า ครับผม นี่ครับ แล้วก็วันนี้ครับวันนี้เพิ่นโทรมาหาครับผมเนาะมื้อเช้านี้เพิ่นว่าพหัสพี่อยากให้ชุดบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียว มาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะนี่ครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผม บนวิ่ง เก้า ครับ ศูนย์เก้าห้า เม็ดเดียวครับ ศูนย์เก้าห้า เม็ดเดียวครับผม ตัดเล่น สอง ตัวครับ ห้าศูนย์ เก้าห้า ศูนย์เก้า ครับ ล่างครับวิ่ง เจ็ด ครับ ล่างวิ่ง เจ็ด ครับ เจ็ดห้า เม็ดเดียวครับ ล่างวิ่ง เจ็ด ครับ เจ็ดห้า เม็ดเดียวนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับผม แคปหน้าจอเอานะครับ ส่วนส่วนเลขวิ่งนครปฐมนะครับเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้ครับ จะมีเลขพิเศษนะครับ ของเพิ่นมาให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเลขพิเศษจากผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนะครับ หรือว่าเจ้าของเลขวิ่งนครปฐมนะครับเมื่ออื่นครับผมเด้อจะลงให้เบิ่งเมื่อเกินเที่ยงครับผมเนาะเดี๋ยวคืนนี้เพิ่นจะโทรมาหาผมครับ เพิ่นว่าพหัสงวดนี้น่ะ พี่อยากลงเลขพิเศษมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องหน่อย เพราะว่าเห็นเพื่อนพี่น่ะ บอกว่าเลขชุดนี้น่ะ เข้ามาแล้ว สองสาม งวดติดต่อกัน เลขไม่หลายคู่เพิ่นว่าครับผมเนาะเอาก็ตามนี้ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะนำมาลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะย้ำเน้นก่อนครับย้ำเน้นก่อนครับ เลขวิ่งนครปฐมครับนี่ครับ วิ่ง สอง บนล่างเม็ดเดียวครับ วิ่ง สอง บนล่างเม็ดเดียวนะครับ แล้วก็ชุดจับคู่ให้ครับ บนวิ่ง สอง ครับ เก้าสองแปด นะครับ เก้าสองแปด ครับ ตัดเล่น สอง ตัวครับ เก้าสอง สองแปด แล้วก็ เก้าแปด นะครับผมเนาะเน้นย้ำที่ เก้ สอง แปด สอง แปด ครับล่างก็วิ่งสองครับสอง เจ็ด สอง สี่ครับสอง เจ็ด สอง สี่นะครับแคปหน้าจอครับผมเนาะ ส่วนเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับบนวิ่งสี่ครับ สี่ ห้า เก้าครับผมสี่ ห้า เก้าเม็ดเดียวครับผมตัดเล่นสองตัวครับ สี่ ห้า ห้า เก้าแล้วก็สี่ เก้าครับล่างวิ่งเจ็ดครับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้าครับล่างวิ่งเจ็ดครับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้าครับ แคปหน้าจอครับผม แล้วก็ ของแม่กทมครับผมเนาะแม่กทมคลิปนี้อาจจะแถมให้ เอฟ ซี ทางช่อง อีกแน่ครับผมเนาะเพราะว่าขอเวลาหน่อยนึงครับผมขอเวลาแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ เพราะว่าลงคลิปไปแล้ว เอฟ ซี ทางช่องก็บ่เห็นครับผมแม่กทมครับผมหลักสิบล่างครับสอง สี่ หกครับผมสอง สี่ หกครับ แล้วก็ชุดบนอย่างเดียวครับชุดบนอย่างเดียวจับคู่ให้งวดนี้งวดแรกนะครับ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปดครับห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปดครับเน้นที่ สอง แปดแล้วก็ห้า แปดนะครับเน้นที่สอง แปดแล้วก็ห้า แปดนะครับแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ โอเคครับโอเคมาครับมาดูของ คนบ้านโนนครับคนบ้านโนน คนบ้านโนนครับ เดี๋ยวดูก่อนสิ คนบ้านโนนครับ คนบ้านโนน เดี๋ยวหาก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับ คนบ้านโนนครับ นี่ครับผม บนวิ่งหกครับ สอง หก ศูนย์เม็ดเดียวครับหก ศูนย์ ศูนย์ หกครับ ล่างครับวิ่งเจ็ดครับสาม เจ็ด สี่ เจ็ดนะครับสาม เจ็ด สี่ เจ็ดนะครับ นี่ครับ งวดที่แล้ว ให้วิ่งห้าบนล่างไม่เข้านะครับงวดก่อนครับ วิ่งแปดบนล่างครับผมเนาะมาที่แปด เก้าครับนี่ครับ งวดถัดไปครับผมนี่ครับ บนวิ่งหกล่างวิ่งสองครับผมนี่ครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งเพิ่น เดินดีอยู่ครับผมเนาะเลขวิ่งเดินดี ถ้าใครจำได้นะครับเลยเพิ่นเคยจับคู่เขามาสองงวดติดต่อกันครับผมเนาะ งวดออก นี่ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ครับ จับคู่ให้ครับผม วันที่ อะไรนะสองพฤษภาครับผมเนาะให้ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งครับผมเลขออกหนึ่งหนึ่งหกนี่ครับ ก็ถือว่ามันย่ำมากครับผมเนาะงวดถัดมาครับผมงวดถัดมา นี่ครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับผมเก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับเข้าสองงวดติดต่อกันแต่ว่า หลังจากนั้นมาครับผมเนาะกับเข้าแค่เลขวิ่งครับผม งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับเพิ่นว่า มั่นใจครับผมเนาะมั่นใจเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ สองหกศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกครับแล้วก็ล่างวิ่งเจ็ด สามเจ็ด แล้วก็สี่เจ็ดครับ เน้นที่สามเจ็ดนะครับ คนบ้านโนนครับ คนบ้านโนน คนบ้านโนนครับ คนบ้านโนน บนเม็ดเดียวครับผมบนเม็ดเดียวครับ บน วิ่งหกครับ บนวิ่งหกครับ สองหกศูนย์ครับเม็ดเดียวครับ หกศูนย์ ศูนย์หกครับ นี่ครับ ล่างครับผมล่างครับทีนี้ล่างล่างให้มาสองคู่นะครับ ล่างวิ่งเจ็ดครับ จับคู่ครับ สาม เจ็ด สี่ เจ็ดนะครับสามเจ็ดสี่เจ็ดนะครับ เน้นที่สามเจ็ดนะครับล่างครับ ล่างเน้นที่สามเจ็ดนะครับ ลงวันที่ หนึ่งทับ แปดทับหก เจ็ดนะครับ ก็ถือว่าเลขเพิ่นหน่อยคู่มากครับผมเนาะ เลขน้อยคู่มากนะครับนี่ครับ คนบ้านโนนครับ บนวิ่งหกครับหก ศูนย์ศูนย์หกเม็ดเดียวครับผมชุดสามตัวครับสองหกศูนย์นะครับล่างวิ่งเจ็ดครับสามเจ็ดสี่เจ็ดนะครับสามเจ็ดสี่เจ็ดนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ กระสุดท่านี้ครับกับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ